ฮัลโหลวันนี้เราจะมาต่อกับเกม Doraemon กันนะครับ รอบนี้เป็นภาคของคุณซูเนโอะกันนะครับ ตอนนี้ก็จะไปบุกป่าแล้วนะครับ อ่า ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะจบสักทีเกม เฮ้ย เกือบหล่นแล้วเฮีย แมวแมวแมว เฮ้ยเชี่ยไม่เอา เอ้ย เอ้ยเกือบหล่นแล้วเกือบหล่นแล้ว วอล์กวอล์กล็อกล็อกล็อกไม่บอกว่าล็อกล็อก กูล็อกเว้ยกูล็อก วอล์กวอล์กคุย เหี้ยไปเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยโอ๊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 ยอ่าได้ทำงี้กู สัตว์ไม่อย่าหลบเลยอย่าหลบอย่าหลบ ตายเหี้ย มันมันไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยเกือบเกือบโดดได้เหี้ย ขึ้นไป เฮ้ยเหี้ย โอ้โหตรงนี้ถ่ายก็ยาก อะไรอ่ะ เฮ้ย เย้มีมีเพื่อนมีเพื่อนมาช่วยป่ะเราต้องผ่านตรงนี้ไปได้ครับ ปีนเนี่ย ต้องไปตายไปทำหน้าเหมือนแบบเงียนแบบเฮินเฮินอ่ะ อ๋อไอ้เหี้ย ซูนิโอแม่งอมให้เมื่อกี้เหี้ยซิตาเลยทำหน้าฟินครับ อ่าเมื่อกี้หัน เฮ้ย ไม่ อ่าอะไรวะเนี่ย ขึ้นเว้ยเฮ้ยเกือบหล่นละ เฮ้ยเหี้ย อ่ารอดอยู่ก็รอดอยู่อ่ะเฮ้ยโอ้โหลืมอีกแล้วไอ้เหี้ยตรงนี้ ลืมไอ้เหี้ยนี่ทุกทีไม่ใช่ชอบหล่นมาโอ้โหกูเอาเหี้ยเอาเอากูจะรู้ไหมเนี่ยเอาเหี้ยคุยไอ้อีอี วอล์ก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  เจอกูวอล์กเข้าให้เหี้ยวอล์กหน้าให้เลย สัตว์ ตาย ลืม save เลยเหี้ย โอ้โห เหี้ย สัตว์ได้หลังๆกูจะไม่ลืม save เหี้ย หวยมาแล้วไก่แล้วครับ อ่าแล้วกลับมาตรงนี้อีกครั้งครับ เนื่องจากผมโหลดตรงนี้เอาเฮียแล้วก็โหลดอีกที คุย ไปต่อเลยว้าวเฮ้ย save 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 ไงวะ save อ่าใช้อยู่ก็ใช้ได้อยู่ มันคือเกมที่ยาวนาน ปุ่มเปี้ยวเปี้ยวอ่าตายตายตาย เราเราตาไม่ยิ้มตลอดเลยสัส คนบ้าเลยเฮีย อ่าเข้าประตูแล้ว เคลียร์นะครับเคลียร์แล้วนะ ต่ออีกหน่อยครับต่ออีกหน่อย อันนี้บุกไปทะเลนะครับไปใส่น้ำอะไรสักอย่างนึงแล้ว อ่าเข้าไปแล้วครับ โนมอนทำไมต้องหัดตูดกัน อ่าเล่นตัวไหนครับภาษาเราได้ซิสกลับไปแล้วตัวนี้มีไปแล้วอ่าเรามาเล่นโดเรมอนกลับใหม่อีกรอบครับ เล่นเรียงๆไปเรื่อยๆครับ ตามอารมณ์ครับ เราปืนใหญ่ Good job มันบอก good job ป่ะกูคิดเอง ปืนอะไรเนี่ย หลบข้างหลังเลยนะ อ่าไม่มีอะไรครับ โอ้ยิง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 เอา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 นี่เชียร์มายิงดีกว่า นี่หาตัวเล็กซ้ายสัตว์เป็นตัวเล็กไม่เป็นตัวเล็กว่าขวย อะไรเฮีย อ่าไม่ได้แดกกูหรอก เกือบจะโดนกูแล้วก็ไม่โดนกูเนี่ย ไปหรอกยาวใช้ยินเลย เกมนี้ก็เล่น เล่นไปเรื่อยๆก็เพลินดีครับ นี่เย้เย้ออกมาสองทางนะสัตว์ เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยนะ นี่นี่นี่ฮะ อ่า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  โดนมึงโดนไอ้ฉลาม ตายมึงตาย เย้เย้แม่งดีจริงครับ ขึ้นบนกันดีกว่าขึ้นบนอาจจะมีไอเทมของลึกลับก็เป็นได้ เหยียบเหยียบ อ่ะเหยาะเหยาะเออเออเฮีย กูต้องกูให้มันให้มันฆ่ากูทำไมวะ นี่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 เหยาะยา ดึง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  เฮ้ยเหี้ยเอ้ยอย่ากัดตัวกูสัตว์เกือบโดนเลยเหี้ย แล้วก็ลงมาเรื่อยๆครับ ข้างล่างนี่อะไรเก็บพลังอ๋อ ดึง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 เอาเนี่ย นี่ใช้ เวลาแล้ววะ อะไรวะ คือเหี้ยอะไร อ๋อทำทำทำให้มันติดสตันไปสักสิบสี่ยี่สิบวิพวกเนี้ย เข้าไปเรื่อยๆครับ เอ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  เชียบังไว้แล้ว สัตว์เอ้ย Save ก่อนแป๊บนึง save แล้ว save มันต้อง save ไม่งั้นมันจะเล่นไม่ได้ครับ save แล้วเราต่อกันนะครับ ตายตายไส้ปลาเอปลาชมพู แล้วก็ปลาชมพูอีกแล้ว <laughs> อืมดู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 เอาเหี้ยเหยียบหัวตายห่า เออเออเหยียบหัวแล้ว นี่มีทริคใหม่มาแล้ว เหยียบหัวปลาตายห่าเลยทีเดียว เหี้ยทางไม่ซับซ้อนนะครับตกลงมันจะไปทางไหนไหนไหม ขึ้นบนมาดูนะครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปไปตามไปตามที่ผมอยากจะเล่นนะ อ่ามีมีประตูพิเศษครับ อ่าเคลียร์แล้วครับ ต่อยได้ไหมวะ อ่าต่อยครับ อ่าก็จบการแคสเกมแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ เจอกัน part หน้านะครับ กด sub ให้ด้วยยิ่งดีเลยครับ นี่แหละครับสวัสดีครับ